เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เข้าห้องแอร์วะ อากาศวันนี้จะมาทางนี้ช่างร้อนจะเหลือเกิน โอ้ยอย่าพากูวิ่งเถอะกูวิ่งไม่ไหว เฮ้ยอย่าวิ่ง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  อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าอย่าอย่ากัดกันอย่ากัดกันอย่ากัดกันมึงห้ามได้ไหมล่ะ มันไม่ได้เลยนี่กูห้ามหลายอย่าเห็นลูกเจ้าเจ้าเศร้าเจ้าเศร้าแต่ว่ากูขอกูเมียมึงนี่เศร้าเศร้าเศร้าอย่าเห็นลูกเศร้า เศร้า มึงอ่ะท่านได้เศร้าตอนนี้กูน่ะเศร้าแล้วอย่าเห็นลูกอย่าเห็นลูก อย่าเห็นลูก บอกว่าฟังอีหลีได้พี่น้อง เอาเฮ็ดแม่แล้วบัดนี้บักฮานี่เจ้า เจ้า เอาบ่เฮ็ดพ่อมึงก็เฮ็ดแม่เจ้าเจ้า เอาบ่เศร้าอีก มาเก่งไปใส่วะ บ่ย เจ้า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  เจ้า กูว่าอีนี่เพี้ยนวะเขาเศร้าไปเลยมิแต่มึงอ่ะล่ะบ่เศร้า ไปไปมึงก็จะเฮ็ดพ่อมึงแม่สอนน่ะบ่เคยฝอกเคยฟังดอก โอ้เวลาแม่สอนแม่สอนนี่บ่ฝอกบ่ฟังกินน้ำก็ดอกนั่นเมื่อยว่าบางหันเว้าแห้งเจ็บคอ
เออ ขอกินน้ำด้วยหน่อยครับ
นี่ไก่สนตีนกูได้วะห่วยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแบ่งเบิ่งแบ่งก็เป็นตาสร้างมันน่ะมันบ่อยากดอกน้ำน่ะมันอยากมาอ่อนอัวกูซื่อๆนี่ล่ะ อืมนี่อยากมันกันดอกเป็นตาสร้างคัก มันไปใส่ของมันวะ
โอ้ผักผิดเสียง
มันไปใส่ของมันวะ ว่ามันถิ่มที่มือกันยังไงวะ ไปเที่ยวเสยวะ ปะปะเฮาอันเฮาไปลาทาออกประตูปะมันเปิดประตูเอ้ยมันเปิดประตูเฮาก็แล่นเปิดไปเลยหลุดออกจากบ้านปะ คืออยู่ความคิดดีวะ ถ้ามันเปิดนี่นะถ้าจะมันเปิดประตูเฮาเฮาไปดักมันนั่นบ่นี่ แม่นอยู่ฐานเปิดประตูเดี๋ยวกูจอบกันพอมันเปิดประตูปุ๊บทางนี้เดี๋ยวคิดวางแผนก่อน มันเปิดประตูเฮาก็แล่นเพราะฉะนั้นเฮาต้องเร่งไปที่ไกล อืม เตรียมพร้อม
เออผมก็รออยู่ครับรอจังหวะ
เออชิบหายแล้วกูวิ่งไม่ทันมัน เตรียมพร้อมมันเปิดประตูถ้ามันเปิดประตูไปเฮาไปมันเปิดประตูแล้วไปเฮาไป อืม <laughs> ทุกคนเตรียมพร้อม มันเปิดประตูมันจะเปิดมันจะออกไปข้างนอก
ไม่ได้หรอกครับ <laughs> พวกพวกเราต้องได้ไปด้วยอ่ะ
แบ่งกูอยากหลุดแบ่ง กูอยากหลุด อืมมื้อนี้กูต้องหลุดมื้อนี้กูต้องได้หลุดมื้อนี้กูจะเกิดมื้อนี้กูต้องได้ไก่ได้ไก่ไปต้ม ยายหายเว้ยบ่ไปแล้วเนาะ บ่ไปแล้ว ข่อยบ่โง่หรอได้ยาย
ไปเลย
โอ้บ่เมือนบดเมือนแล้วบดเบิดมวนแล้ว ไปกันดอก
ไปวิ่งไปหลังบ้านนู่นไป
ไปไปไปสูไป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 บ่มวนแล้วบ่มวนแล้วไปไป
ไป ไป ไปเลย
มามา โหว่าย่ายหายว่าโหไม่หนุกเลย ไม่เป็นหยังดอก
อย่านะ มึงอย่านะมึงกูออกมานะกูตีมึงนะ
ผมว่า ไปเลยเจ้า
ไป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 
โอ้นี่มันบ้าจี้อีหลีเนี่ย
มึงอะกลับเข้าไปบ่ท่านเขาดอกไปนี้ งอนเฉย